สวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็มายังเครียดเอาเรื่อง ปัญหาหาหิวออกจากสมอง เรามารักษาสุขภาพกันดีกว่า ผมมีสมุนไพรหนึ่งอย่าง ที่จะมาแนะนำ นะ คุณประโยชน์สุดยอด เพียบ กินได้คุณผู้ชม เอาเลย นะ กินแล้วก็ มีประโยชน์ต่อร่างกาย มากเลยมาดูกันว่าเป็นอะไรผมจะขุดให้ดูนะเขาอยู่ในดินครับเขาอยู่ในดินหน้าแรงเขาไม่เห็นกอครับ นี่ก็ฝังไว้ครับ อุ้ยเจอแล้วครับผู้ชม จังนี่แล้วนี่ นี่คือ สมุนไพรทองคำพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขาคือขมิ้น นะครับ ขมิ้นมีสองอย่างนะครับ มีขมิ้นชันกับขมิ้นอ้อยนะครับนะอันนี้จะเป็น ผมจำไม่ได้นะ ขมิ้นใหญ่เขาจะเรียกขมิ้นอ้อยนะครับ คือจะสังเกตจะต่างกันอยู่ที่ความใหญ่ความเล็กนะครับ นะครับ นี่ กินได้นะครับคุณผู้ชม เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเนาะ พอครับ ผมเอาหน่อยเดียวพอแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะกบไว้นะครับเนาะ ไป กลับกันดีกว่าครับเนาะ ไหนๆผมก็มาขุดขมิ้นแล้วนะ ก็เลยเอาข่าไปนิดนึงเพราะวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะตำน้ำพริกนะครับนะ มาตำน้ำพริก ข่า ขาขมิ้น นะครับจะใส่รวมกันนะครับเนาะ นะเพื่อเสริมสร้าง กระตุ้นเซลล์ในร่างกายบ้างนะครับ มาครับผู้ชมนี่เลยกินแบบนี้แหละผมอะนะ ไม่อุปกรณ์เราก็ไม่มีนะ ก็เลย นี่นะครับ เอาใส่กาวไปเลยฝานไปแล้ว นะครับ มีข่า 3-4 ฝาน นะครับฝานบางๆนะครับ มา ใส่ไปแล้วผมใส่ไปแล้วอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปตำน้ำพริกนะครับเนาะ กินน้ำพริกสมุนไพรมั้งครับนะ เครียดกับตัวเองมาเยอะก็รักษาตัวเองบ้างนะครับเนาะ ไม่มีใครมารักษาเราหรอกนะผู้ชม พ่อแม่พี่น้องจริง มีตัวเรานี่แหละเจ็บขึ้นมาก็รักษาตัวเราเอง พึ่งใครไม่ได้สักคน ครับ ทำใจมาครับนี่มือเหลืองเลยนี่แหละครับ สรรพคุณเยอะ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย รักษาแผล ในกระเพาะก็ได้นะครับนะ รักษา นี่ สรุปว่ามีคุณประโยชน์เยอะนะครับลอง กินได้ทุกวัย มียกเว้นนะครับเนาะแต่มันเป็นเครื่องอาหารครับเราก็ใส่ได้ทีนิด น้อยๆนะครับเนาะ สตรี มีครรภ์แล้วก็เด็กก็ควรเว้นไว้ก่อนนะครับนะ ส่วนคนที่ร่างกายไม่ดีก็ลองกินดูได้นะครับนะ ขมิ้นมีคุณประโยชน์เยอะครับ จะให้ผมอธิบายก็ไม่หมดนะ <laughs> ต้องลองกินดูนะครับนะ ผมก็กินประจำกินเรื่อยๆนะครับนะ พอไม่ได้กินเข้าไปนานๆมันก็จะมีอาการอีกละ เมื่อปวดมั่งอะไรมั่งเราก็ ต้องกลับมากินอีกบางทีก็หาซื้อ มาทำกินนะครับ ก็ จำเป็นต้องใช้นะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะครับ สำหรับ คนที่ไม่มีอย่างผมนะไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งคนที่คิดจะช่วยเรา นะครับนะพึ่งกันไม่ได้ทุกคน บอกกันตรงเรื่องจริง นะ <laughs> ครับ แต่ละคนเห็นเรื่องของตัวเองสำคัญมากที่สุด ผมก็ลืมดูแลตัวเอง เป็นพิเศษ นะ เมื่อก่อนก็โหมอย่างเดียวหาแต่เงินเดียว หุยลืมดูแลตัวเองเหมือนกันลืมเก็บลืมเซฟนะ ฝากครับ ก็ว่ากันไป คนเราพลาดแล้วแก้ไขมันก็ดีนะครับ เขาก็เรียกว่าคนดีชอบแก้ไขนะครับ <laughs> แต่ว่า ก็มีคำอีกสุภาษิตหนึ่งนะครับนะแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอะไร <laughs> ชอบแก้ตัวอะไรเงี้ย เราก็ว่ากันไปนะ สุภาษิตเข้ามาอย่างนั้นนะ ไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะกับคุณประโยชน์เยอะเดี๋ยวผมจะไปเอามาเพิ่มอีกนะใส่เข้าไปอีก มีไผ่นะใส่ไผ่เข้าไปด้วย นะฝานไผ่เข้าไปสัก 4-5 แว่นนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเอา ใบเหงือกปลาหมอ กับ หลางจืด มีอีก3อย่างเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับนะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็อาจจะเติม พลูคาม <laughs> แล้วก็ ผักไผ่น้ำโอ้เอาทุกอย่าง คือล้างๆมันทุกอย่างนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ผลก็กินไว้ก่อนนะครับนะ ก็ แล้วก็เดี๋ยวไปเสริมใบฟ้าทะลายโจรทั้งหน่อยนะอากาศเปลี่ยนเหมือนจะเป็นหวัดเป็นอะไรนะครับนะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับนะ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย